สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam นะคะ แล้วก็ เอส วาย ซี ทุกท่านนะคะปรบมือค่ะ วันนี้นะคะนิทานก่อนนอนอย่างเคยนะคะ ใส่ชุดนอนแล้ว เพราะว่านิทานก่อนนอนพอใจไหมคุณแม่
พอใจค่ะ
ใส่ชุดนอนแล้วนะคะ ก็คือจะบอกว่าวันนี้ตั้ง status ใช่ป่ะบอกว่าบุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้นะคะ ก็ เออ คือจะบอกว่า บุหรี่อ่ะมันเลิกยากแต่มันเลิกได้เข้าใจป่ะ แล้วคนก็เข้ามาถามว่าเลิกยังไงเลิกยังไงอย่างงี้นึกออกไหมซึ่งคือจะบอกว่าตัวเซญ่าเองอะเอาจริงๆแบบไม่แอ๊บเลยนะ สมัยก่อนสูบบุหรี่จัดมาก เป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมากแล้วซึ่งก็ไม่กลัวด้วยว่าจะว่าฉันว่าอะไรเพราะว่าเออมันก็เป็นอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วก็การสูบบุหรี่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเอาจริงๆอะเราไม่ได้สูบแบบว่าให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็ไม่ได้ผิดนึกว่าเราไม่ได้ไปสูบไปพ่นใส่หน้าเขาหรือว่าพ่นใส่หน้าเด็กที่อยู่ในสวนสาธารณะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่ผิดนึกออกไหมเออแต่สมัยก่อนเนี่ยสูบแบบคนเดียววันหนึ่งอะเป็นซองเลยนะพูดเลย แล้วก็ พอตอนหลังๆเนี่ยมันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันกูต้องเป็นมะเร็งแน่นึกออกปะในใจคิดไงว่าแบบแก่ต่อไปกูต้องเป็นมะเร็งแน่กูต้องตายเร็วแน่อย่างเงี้ยก็เลยตอนหลังก็เลยเริ่มแบบว่าที่จะหาวิธีที่จะเลิกบุหรี่ให้ได้ทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลย เอาจริงวิธีที่ดีที่สุดเลยนะก็คือว่า คนสูบบุหรี่อ่ะมันเลิกไม่ได้หรอกแค่แบบว่าวันพรุ่งนี้แล้วจะให้เลิกสูบเลยอ่ะมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเซญ่าจะแนะนำนะคะว่าตัวเซญ่าเองอ่ะเซญ่าใช้วิธีที่แบบว่าสมมติวันนี้เราดูดสิบมวนใช่ป่ะสิบมวนเงี้ยเราก็พรุ่งนี้เราก็ลดเหลือเจ็ดแล้วแล้วเซญ่าจะเอาออกมาจากซองเลยนะเจ็ดมวนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาซองอ่ะไปให้เพื่อนบอกว่ามึงเอาซองบุหรี่กูไปซ่อนเลยอย่าให้กูรู้นะว่าว่าซองอยู่ตรงไหนนึกออกป่ะไม่งั้นน่ะกูก็จะไปเอามาสูบเงี้ยมันเหมือนคนติดยาจริงๆนะเราก็แบบว่าเอาออกมาเลยเจ็ดมวนวางไว้ วันนี้มึงมีแค่เจ็ดมวนนี้เท่านั้น นึกออกป่ะมึงมีแค่เจ็ดมวนนี้เท่านั้นมึงต้องสูบในเจ็ดมวนเนี้ยให้ให้พออ่ะเออแล้วพอเราสูบไปแล้วเงี้ยพอเราเริ่มเจ็ดมวนใช่ไหมพอเราเอออยู่ตัวกับเจ็ดมวนแล้วเราก็เริ่มลดมาเหลือห้ามวนสี่มวนสามมวนจนแบบว่าสองมวนหนึ่งมวนอย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะแบบว่าค่อยๆลดลงมาค่อยๆลดลงมาซึ่งเซญ่าเชื่อว่ามันไม่มีใครเลิกได้แบบว่าวันเดียวหรอกเออมันก็ต้องแบบว่าค่อยๆกันไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ถามว่าทุกวันนี้ยังสูบอยู่ไหมเซญ่าจะสูบเฉพาะเวลาที่แบบไปเที่ยวอย่างเงี้ย ดื่มกินเหล้าหรืออะไรเงี้ยคือยอมรับว่าสูบไม่ได้ไม่สูบแล้วก็มีบ้างซึ่งมันก็เป็นปกติของของของมนุษย์อะนึกออกปะมันไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าเราก็
ก็ไม่ได้ว่าดี
แต่มันถามว่ามันดีไหมอยากจะบอกน้องๆที่ดูคลิปนี้ว่าใช้วิจารณญาณแล้วก็อยากจะบอกเลยว่ามันไม่ได้ดีแล้วอย่าลอง
เออถ้ายังไม่ได้
เออถ้ายังยังไม่ได้สูบอะก็อย่าลองที่จะสูบเพราะถ้าสูบปุ๊บ
มันจะเลิกยาก
มันจะเลิกยากแต่ถามว่าบุหรี่เลิกได้ไหมเลิกได้เลิกยากแต่เลิกได้ค่ะ
ถ้ามีใจที่จะเลิก
เออถ้าคิดที่จะเลิกจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นแบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะที่มีคนรอบข้างที่สูบบุหรี่อย่างเช่นแบบว่าแฟนหรือว่าตัวเองหรือลูกหรือเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบ มันก็ไม่ได้สิ่งดีหรอกพูดถึงพุ่งตรงอ่ะเนาะสูบไปมันก็มีแต่ทำร้ายเราอ่ะมันไม่มีสิ่งดีให้เราหรอกนะแค่จับมาสูบอย่างเงี้ยมันก็คือคือคิดเขาเวลาขี้บุหรี่ให้คิดไว้เสมอว่ามึงกำลังทำร้ายตัวเองอยู่เนี่ยมึงกำลังทำร้ายตัวเองเนี่ยมึงจะตายเร็วนะเงี้ยนึกออกปะ
แล้วเปลืองเงินด้วย
แล้วก็เปลืองเงินด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าจะอยากเลิกได้จริงๆเลยนะต้องไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินนี่เลิกได้เลยนะเพื่อนเพื่อนเซญ่าก็เป็นนะไม่มีเงินเลิกบุหรี่ได้เลยจ้ะ <laughs> เพราะไม่มีเงินซื้อไงถึงบอกว่าเอออะไรอย่างงี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะสำหรับทุกคนที่สูบบุหรี่นะคะก็เออเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะรณรงค์กันนะคะช่วยให้เลิกสูบบุหรี่นะคะแล้วก็สู้ๆเนาะทำอย่างที่บอกก็ได้ค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงปริมาณลงแล้วเราก็จะทำได้ในวันหนึ่งอ่ะมันต้องใช้เวลาแต่วันหนึ่งอ่ะเราจะทำได้แล้วพอเราพอถึงวันนั้นที่เราทำได้อ่ะเราก็จะรู้สึกว่า ชีวิตดีชีวิตงามชีวิตสวยแล้วก็สุขภาพดีไม่เป็นภูมิแพ้อ่ะนี่สูบจนจนเคยเป็นมีอยู่ช่วงหนึ่งนอนไม่ได้เลยนะ
ปากก็กลิ่นมัน
เออแล้วปากแล้วก็ปากเหม็นด้วยแล้วก็สูบมีอยู่ช่วงหนึ่งนอนไม่ได้เลยนะคือแบบ
เออ
หายใจไม่ออกอ่ะต้องลุกขึ้นมานั่งแล้วก็แบบว่าเอาวิกเอาอะไรมาทาอะไรอย่างเงี้ยเออมันอันตรายมากแล้วนั่นแหละคือคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากจะเลิกโอเคนะคะไปแล้วค่ะเคลียร์นะคะชอบไลค์แชร์เจอกันจี้ใหม่ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ